สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาพ้อกันแล้วครับกับเมนูแมงวันพี่น้องกินแมงวันกับเนื้อพี่น้อง
โอ้ยปวดปวดนี่
บ่ได้ผ่านคนหนูมาแต่มื้อ
ไปกินอยู่
อืม
บ่
แต่กันแท้นะ
อ่ะ เป็นไงอาจารย์ตั้ม
หนำอยู่
แซ่บบ่
ไงเอาไงเอา นำบ่ได้ไงเอา
เมื่อคืนนอนตกเตียงแขวหักพี่น้อง
บ่บ่แม่นเถอะอาจารย์ว่าตีบ่
แขวหัก
หนักตกเตียงแล้วหนึ่ง
ไข่
เดี๋ยวหักคนห้องตั้งแต่เช้าคน
ผู้เห็น
จานว่าต้มน้ำร้อนให้กินแน่คนเนาะเจ็บคอคนคนนอนไอ
ดูแลน้องดีๆตัวจ้อง
ไอขึ้น
อืมบอกกันได้ นั่นมัน มึงตอมรถตอมเนี่ยว่าต้องจะมาตอมใจกูกับพ่อ แม่วันนี่
นี่ใช้เนี่ยขาลาย
ต้นใหญ่โพด
นี่นี่
มันเป็นอย่างคือขาลาย
มันพลอย ลวกข้าวเดียวแต่ว่าสิอูเพีย
เอาไปน่ะ
ฮะ เอาแล้วบ่
ได้แล้ว
เอาแล้ว
โอ้ย พี่น้อง
ข้อยก็ฆ่าอะไรแต่แมงวันเนาะ
แม่นนี่อย่างอีก
วันละ
เบิ่งแน่
มื้อนี้เอาสวัสดีครับกราบสวัสดีครับบรรยากาศหนาวๆพ้อกันอีกแล้วครับผมบักลาตั้มหำต่งกับอาจารย์อ๊อดหลอยสีและ
สวัสดีครับผม
ครับผม
อาจารย์ตั้มวังดู
ครับกลับสวัสดีครับมื้อนี้ ซอยจุอีกแล้วครับอืม
ขาย
แมงวันกันไร
นี่ล่ะเขาว่าขายดีบ่ได้เซาตีนเซามือ
บ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือจักเทื่อ
ขายดีบ่โอ้อะไร
ไรแมงวัน
เออ
แมงวัน
มื้อนี้เขามีอาหารสิงโตอีกแล้วพี่น้อง ใส่เบิ่งยิงแขวเบิ่ง กินได้อยู่บ่
หักอีกเมื่อคืนนี่
เอาพี่น้องเว้าแล้วก็ลงมือเอาอาจารย์น็อต
เอาจานนด ซอยข่อยดู
ว้า
นี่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 ของผมนี่พี่น้อง
บางๆบาง
อันนี้
ๆเยาใหญ่แบบสีเด้อบาง
เมียลวก
อู้ลวกเป็นหยังเบิ่งไอ้เบิ่งนี่
อันนี้จิ้มจุ
ๆใหญ่โพด
คอยบอกลวกอันนี้เจ้านั่นเอาต้นนั่นเนา
เอ้ย แซ่บบ่
ว่ามันปาดเกือบ
ะ
โอ้ย
มันปาดปาดเกือบไม่ให้กันยำ
โอ้
โอ้
บ่ซอยมาผม
อือหือ
เอ้ย
พี่น้อง
บางๆบางๆ
อือหือ
เออเอามา
โอ้ยไอ้แมงวันนี่ก็ได้เนาะพี่น้องขอโทษเด้อ มันก็มาของคู่กันล่ะแมงวัน
ครับ แมงวันกับของกินเนาะ
เออ
ธรรมดา
เอา
ถ่ายรูปกัน เฮ้ยรอมันยัง อู้
บางๆบางๆเมียเออ
แต่ว่ามันมันหลายผิดปกติอีหลีได้มื้อนี้
อันนั้นมันใหญ่โพด
ข่อยไปมักใหญ่ๆแหมข่อยมักของใหญ่แหม
อันนี้เนื้อเนื้อสดๆเลยเด้พี่น้อง
อีหยังมือคือยุงสิ
โอ้ มืด
มือหยังคือตองๆจังซี่
มันถูกล็อกไว้แล้ว
ลองแล้ว
โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แมงวันกับพ่อแมงวัน อือหือ
เจ้าซอยเบิ่งเอาตามถูกใจเจ้าบ่
บ่เอาเอาตามโจ้ละ ก็สิกินแล้วนี่
โอ้ยต้องกินทั้งหลายรางวัลเนาะ
ซอย ซอยซอยเจ้าซอย
มันนี่ซอยฮะ
เออ
ไรแมงวันเจ้า
อืม
อื้อหือ
เจ้ายังไม่เผ็ดเลย
แก้วบักพริก
แก้วพริกเนาะมันก็เผ็ดอ่ะเนาะ
อื้อหือ บรรยากาศโอ้ยมันมันอย่างงงแนงนงแนงอยู่
มันมันก็หลายอีหลีเนาะ อืม
บ่ค่อย
เอามาเนี่ยเอาเนี่ย
กูเลยเห็นมันจับนะ
เอา จับไว้ สปันให้อันนี้คันแท่หน้า
นี่ไล่ไป
บ่จับไว้จับไว้ข่อยช่วยหน่อยๆให้
อ๋อ
ว่าเราเอาตะกันแท้มันไหม
เอาบ่
นี่เรามาตะนี่ไหมอันนี้ไว้ก็เฮ็ดอูเพียเออนั่นละ
อ๋อ
บ่
รอกระคันแท้
นี่ละ เออเอาตะกันแท้
ว้าย
มีมือเก่าแล้ว
เอามือเอานิ้วอยู่บ่
ตะกร้าบ่เอา ว่านิ้วบ่เอาเด้อ
อืมพอแล้ว
ข้านยำเรียบน้อย
อ๋อโอ้คันแท้หน้าพี่น้องโอ้ มันบ่แม่นได้นี่
โอ้ รบกวนกูคักแต่ว่า
เอา ปาด
มาแล้วครับกินทั้งวันครับผม
ปาดเอาปาดเอาเดี๋ยวอย่าเฝ้ากิน
ว่า ว่ามันสิมุมเลยเว้ย
โอ้ย เผ็ดกักพี่น้อง
อือปาดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เพื่อเจียวเนาะ
โอ้ยมึงสิหนีกันหนีเด้อ
จับได้ให้ข่อยนี่เด้อ
มันคือหลายแท้ปกติมันคือบ่ปานนี่
มีด มีดฟันมันนะนะ
จับแม่มันมาสี่แล้ว
อืม
มันจับเลย
เอาอันนี้เนี่ย
เนี่ยขาลาย
ขาลาย
ออม
พี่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 คันมูสิจุ
ออม อืม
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 ใช่ นี่บ่
อืมตัวนี้ตัวนี้
โอ้มันคือหลายแท้เอาโอ
ตัวนี้ต้องอูเพีย้พี่
โอ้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 แม่นแล้วแม่นแล้ว
บังโอเลยบ่เนี่ย
อันนี้บ่ซอยบ่
ปาดปาด
นี่แม่
นี่เดี๋ยวเอามันนี่ไปซอยให้เพิ่น อืม
โอ้บ่กล้าจำเจียวนะ
มัน
เออ
ห่วย เสียวมืออีดีเอานิ้วอยู่บ่ เอามาเนี่ย
เผ็ดแห้งพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวโอ้ย
มามาพี่น้องกินน้ำกันเอาขออนุญาตรับประทานมันอาจสิ
แมงวันที่มันกวน
อืม
กิน
ของสดกับแมงวันนั่นเนี่ยของคู่กัน
ครับมัน คือวานล่ะ
อืม
โอ้
อืม
อืมครับ คันแท่หน้า คันคันแท่ตะกร้านี่น้อยก็นี่
อือ
อืม
อือหือ อืม อือหือ เอาเอาซอยเอาซอย เอาค่อยจะเอาแมงวันมาตกพูดได้มั้ย
วางหุ่น
อืม
หนำบ่อยากก็แค่ไปนะ
บ่ได้ผ่านคนหนูมาแต่มื้อนี้
ไปกินอยู่
อืม
บ่
แต่กันแท้หน้า
อ่า เป็นไงอาจารย์ตั้ม
หนำอยู่
แซ่บบ่
ใหญ่เอาใหญ่เอา นำบ่ได้ใหญ่เอา
คืนนอนตกเตียงเขียวหักพี่น้อง
บ่บ่แม่นเถอะอาจารย์ว่าตีบ่
เขียวหัก
น่าตกเตียงแล้วเนาะ
ไข่
แถวหักคนห้องตั้งแต่เช้าคน
โอ้เผ็ด
จานอ๋อต้มน้ำร้อนให้กินแน่คนเนาะมันเจ็บคอคนคนนอนไอ
ดูแลน้องดีๆตัวจอง
ไอ้ขึ้น
อืมบอกกันได้ นะมัน
อือหือ
ช่วงนี้ก็ อากาศมันนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อากาศเย็นเปลี่ยนแปลงน้ำคือว่าน่ะตามฤดูกาลมัน
โอ้แมงวัน
ครับ จุกันแท่หน้า กับเนื้อสด
กินมันหลด ตายไปไม่ได้กินน้องพี่น้องอ่ะ
ๆงาม
อืม อ๋อหอมเปรี้ย
แก้วกับขมมันลำอยู่
อืม
อือหือ โว้ย
อืม อร่อย
บ้านเจ้าเอิ้นพักหยัง
หอมเปรี้ย
หื
ไปเรื่อย
หอมเปรี้ย ไอ้กี้
บ้านข่อยเอิ้นพักใบเลื่อย
แบบสมัยตะกี้ไม่ใช่เปียปลูก
อืม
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 เราเรียกหอมเปีย
ก็สิว่าใบเลื่อยหัวหยังวะ
มีเปียนี่เป็นแม่ออกคำวัดอะ
ข้างๆมันมันมันเป็นคมคือเขียวเลยเห็นบ่เนี่ย
อืม
ไม่ออกคำวัดอืมหลวงพ่อว่าเอานี่หอมๆมากินนะเด้อสั่นห่อหอมเปียไป
สังเกตบ่ อืม
อืมหลวงพ่อ
อืม
โอ้ยมีดไปดิ
โอ้ย
ปาดคำนี่ไหม
ซอยซอยให้ข่อย
โอ้เสียงแมงวัน
เดี๋ยวก่อนซะ
โอ้เสียงแมงวันไง
โอ้เสีย
มันวันหัวเขียวจ้ะ
มันขึ้นเร็วแล้ววิว
แมงวันไง
เดี๋ยวค่อยเอาบอกโอโอกัน
โอ้ มึงพี่น้อง
ว้าว
โอ้
มามาพี่น้องจุ
จวงกันเด้อพี่น้องนะ
เฮ้ยคือภาษาไง
น้ำจิ้มเผ็ดๆก็ไปออม
อืม มันต้องหา
ว่า
ที่มีออมอีกเด้อพี่น้อง
แล้วมีอูเพียอีก ผมหรอก
อืม
เฮ้ยเผ็ดเว้ย
ใหญ่ไปไหนน้ำก็ออกมัน
อืมตามกินเนาะ
เนี่ยมันเสียมาเลยพี่น้องครับ
พยอด เปียวมุ่งมา
เนาะ
อืม
ที่หลังกลางกินมามันไม่หมดหรอห้อง
อืม
จังว่าได้มารบกวนเนาะ
กินในฝาชีอะไรแบบฝาชีมาขอบ
โอ้ยขี้ซอนเนี่ยที่ไปนอนโคตรงองอยู่ยังไง
บ่ อืม
คนนี้ก็บอกคือเจ้าก็ได้
เผ็ดยังพี่น้อง
เอาเอาอีกเยอะ
อืม
อืม
อืม เฉือนกินปากเจ๊
เดี๋ยวเอาน้ำก่อนพี่น้อง
เว้ย มันก็โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อันนี้ยังไง
ฮะ
นี่แม่ไปโปะมือเจ้าไหม
เฮ้ย
นี่แม่ โอ้ย
โอ้ย
อืม
เขียนถึงมือแต่ความมันหัน
มา
อู้พี่น้อง โอ้ย
อืม
กูกราบหอบแมงวันเลย
ว่ามันกูจับสีมันหมดมันยังนั่งอยู่สิ
อู้ขอโทษขออภัยอีหลีเด้อมื้อนี้แมงวันหลายอีหลีพี่น้อง
มันไหลอยู่
ขนาดล้มๆเลยเนี่ย
มาแซ่บพี่น้อง
เอาน้ำไปสิเอา โอ้มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันมีโอกาสกับแวะมาครับ
เนื้อก็สดดีครับ
อยู่กับทุ่มลมสิบเก้าพี่น้อง
หวานจ่วยช่วยได้นะแก้วขมๆ ผักสดๆนี่
โอ้ย
น่ากินครับแต่ว่า
ผมบินตำพี่น้อง
นี่แนว
เอาสิเอาสิ
เอ้ย
รบกวนอย่างเดียว
เอาคอยสิไล่ให้
อืม
สั่งแต่แมงวันนี่แหละวะ
พอแล้วพอแล้ว ซ้ำนี่ละ อืม มันเผ็ดไหม
ขายดีบ่ได้เซาตีนเซามือพี่น้องเอ้ยเอาเอากินกิน
อ๋อแซ่บบ่แซ่บ
พี่ มันตอนเนื้อนะครับสดๆเนื้อสเมนสเมนเลยเนี่ย อืม
อือหือ
อืม
เนื้อขาไล่เนี่ย
คนอาจารย์ตั้มก็ยำโดนเหรอ
ครบสุดครับนี่
บ่ขาดแล้ว
เอาไปยังอ่อนน้ำ
สามสิบกีบครับ โอ้น้ำขน้ำซื่อๆเนาะ
เอาซ้ำนั่นแหละไม่ต้องกินนั่นดอกเจ้า
พ่อพ่อมันจะเมา
แน่
เผื่อบ่ได้ครับโอ้ยบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือ
สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาพ้อกันแล้วครับกับเมนูแมงวันพี่น้องกินแมงวันกับเนื้อพี่น้อง
โอ้ยปวดเลยปวดเนี่ย อ่ะกินอันนี้นะ ปวด
มันคือหลายแท้
โอ้ คันแท้ตะกร้าแล้วมันต้นหน่อยโหดว่ามันคันแท้หน้าอันนี้เป็นตะกร้า
ซอยเนี่ยซอยขวางมันค้าเขียวเลยเนี่ย กัดเข้าไปมันก็ค้าเขียว
อืมแม่นบ่
แม่นครับการซอยเนี่ยต้องซอยลายตามลายมันเลยครับพี่น้อง
ไล่ปี
ลายปีครับผมถ้าแบบสี่นี่สิยำง่ายอยู่ในค้าเขียวครับ ฮะ ฮะ
อืม
ค้าเขียวอย่างเช่นนี้เหรอ อืม อืม อืม
โอ้ย
นำในพระเจ้าน่ะ
อืม
แซ่บครับโอ้แซ่บกับขมดี
หยาบจะแซ่บ
ใหญ่ไปใส่มันก็ตามเนาะ
โอ้ เรามองแต่ไหนก็แม่งวันฮะ
อื่นเลย อื่นเลย
อืม
ดังมันดีขึ้นยัง
บ่ หาดังแมงวันบ่ทันได้เห็นจักเทื่ออยู่
อืม
ไปเตะดัง
สองขาหนามันบ่เห็นติ
ว่าอยู่ตี
ที่มันถูแยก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 น่ะมองตามกินมันน่ะ
ตีดังมันนะ
สิเตะดังมัน
โอ้จุด มันจะเตะดังมันคนจับไม้มันสี่เลยเฮ้ย
ดังแมงวัน อืม
โอ้ แสดงว่าของเจ้าน้อยฮะเจ้าสีได้
ไรล่ะ
อ๋อ
โอ้ย เนี่ยแก้แมงวันพี่น้องเลย
อืม ต้องเป็นธรรมศาสตร์ดี
โว้ยธรรมชาติที่เพิ่นบ่อยากเบิ่งนำเฮา
เจ้าหามันได้บ่กันน่ะ
อืม มันก็ห้ามบ่ได้แล้ว
ห้ามบ่ได้
ผู้ชุมนุมเนาะ
ก็จังว่านั่นแหละ
แต่ลุงยังห้ามบ่ได้
เออเรื่องมันสั่นแหละครับไม่ได้ซุ่มนุ่มกันเนี่ย
อืม
จังน้อยมันมาหลายก็นี่อีกอยู่โดนก็นี่
อยู่ทาง
เถอะเบิ้งเปียง
ว่าจะเป็น เอฟ ซี สุรินทร์ เอฟ ซี บุรีรัมย์นะครับ
ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องคลิปนี้อาจสิเบิ่งแล้วสิหนหวยน้ำแมงวัน
ทั้งบ้านเฮา แม่น
หนังคนนี้ด้วยครับ
ทั้งเผ็ด
คันผมจับได้ผมจะไปขัวแก้มเราเลย ให้ปะ
เผ็ดก็เผ็ดคักโพด
โอ้จังไดกะ
วะ
มันงุนหงิดน้ำแมงวัน
แซ่บบ่
มึงอยากตอมตอมลงไป
ทั้งไรทั้งอันนี้ครับพี่น้อง
มึงตอมหลวดตอมเนี่ยว่าต้องจะมาตอมใจกูกับพ่อ แม่งวันเนี่ย ตอมใจกูเลยมึงได้เรื่องแท้
เอายังอีกพญาออดคอยจะปานให้
เขาก็มักเขาเจ้า
หืม
เอายังอีก
มักเขาเจ้า
เนี่ยมันแค่หน้าก็กินหมดแล้ว เดี๋ยวตะตะกร้า
ขาเขียว
อือหือ
รำคาญแมงวันทั้งรำคาญเนี่ย โอ้
มันก็บ่หลายตะกี้
มันเผ็ดเนาะ
ตะกี้คือบ่หลายจังซี่
มึงจะไล่ขึ้นหน้าเลย
อืม
มึงมาชุมนุมติฮะ มึงยกสามโนเป็นวะ
อืม
มันยกแต่สองนิ้วปิดดัง
แกมันมีแต่ขาหนามันจูง
เอาเนี่ย
สองขาหนามันมันบ่เอาสาม นิ้วยกจังซี่
สามนิ้วขึ้นยัง
หืม สามนิ้วก็
พอละ
สันมาที่ไปว่าไง
อือหือ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะมันบ่ไหวกับแมงวันนี่หลีพี่น้องย่านพี่น้องรำคาญเนาะอืมผมกับทีมงานร้อยสี่ก็
ครับผมมันรำรำคาญแมงวันพี่น้องเลย
ครับ
ขอกราบลาการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้นำนะครับ
ครับผม อยู่บ่ได้ครับ
อยู่ดี มันมันหลายอีหลีพี่น้องมื้อนี้บ่
มันไหลมันไหลครับ
อยู่บ่ได้ถือผู้ชุมนุมลุ่มคักโพด
เออ
ง่ายสามมองเรา
เอาเอามือหนาครับพี่น้อง
โอ้ เออ
เอาครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับ
ครับผม
พวกชุมนุมหลายโพดเว้ย